ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ Game Jaa เช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กันที่ตัวของ iPhone SE 2020 กับ Samsung Galaxy S10 Lite แน่นอนแล้วว่าเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นในช่องผมแน่นอนก่อนอื่นเราไปดูสเปคของ 2 ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า มากันที่เกมแรกกันก่อนเลยดีกว่า ROV นะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยปรับกราฟิกนะครับได้สูงมากเหมือนกัน แล้วก็ในตัวของ frame rate เนี่ยได้สูงเหมือนกัน มากันที่ iPhone SE กันก่อนเลยในส่วนของการที่ไม่อัดหน้าจอนะครับ เป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยเล่นได้เรื่อยๆ FPS เนี่ยนิ่งมีร้อนบ้างแล้วก็ใช้หน้าจอเนี่ยได้ไม่เต็ม 100% นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีตัวปุ่ม home ตรงนี้ แล้วก็จะมีบากตรงนี้อยู่ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าหน้าจอขนาด 4.7 และยังเล็กลงไปอีกโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย feeling การ touch นะครับดีแต่ว่าหน้าจอที่มันไม่ได้ติดฟิล์มนะจริงๆมันคือจอเปลือยๆนี่แหละผมขอโทษด้วยในคลิปที่แล้วมันคือจอเปลือยๆนี่แหละ feeling การ touch มันจะสักๆนิดนึงแล้วก็การตอบสนองของนิ้วดีเสียงดีนะครับเวลาลากวง skill เนี่ยไม่หลุดมากันที่ S10 Lite บ้างนะครับตอนนี้เนี่ย S10 Lite ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะพื้นที่การใช้หน้าจอของเขาเนี่ยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย touch เป็นยังไงบ้าง touch ดีนะครับ touch ลื่นตามนิ้วไม่หน่วงตัว frame rate เนี่ยนิ่งครับอยู่ที่ประมาณ 60 ตลอดเลยนะจากที่เห็นคือขึ้นไป 61 บ้างละลงมา 59 บ้างนานๆทีแล้วก็ร้อนเวลาเครื่องร้อนเนี่ย FPS มันจะ drop นะครับแล้วก็มีอาการร้อนบ้างเห็นการลาก skill ก็ทำได้ดีเสียงเนี่ยแน่นอนแล้วว่า Samsung เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วอัดหน้าจอเราเป็นยังไงบ้างอัดหน้าจอนะครับมากันที่ iPhone SE 2020 ก่อนเลยอัดหน้าจอแล้วก็ยังลื่นๆนะครับไม่มีอาการกระตุกให้เห็นนะ FPS ก็ยังนิ่งอยู่ที่ 60 เหมือนเดิม touch ยังดีเหมือนเดิมไม่หน่วงเหมือนเดิมลากวง skill อะไรต่างๆได้เหมือนเดิมเสียงยังดีเหมือนเดิมและวิดีโอที่เขา render ออกมาสวยสวยสวยงามประดับแท้ในตะลึงสวยมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาซึ่งอุณหภูมิที่สูงขึ้นและแบตเตอรี่ที่ลดมากขึ้นซึ่งแน่นอนแล้วว่าอัดหน้าจอไปด้วยของ iPhone เนี่ยอุณหภูมิขึ้นสูงแน่นอนแล้ว Samsung Galaxy S10 Lite ล่ะครับอัดหน้าจอเป็นยังไงบ้างตัวนี้เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยอัดหน้าจอปุ๊บเครื่องร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแบตก็ลดไวขึ้นแต่ feeling การ touch หรือว่าการตอบสนองของนิ้วอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเพียงแค่ว่ามันร้อนขึ้น touch ก็ดีขึ้นหน้าจอเหมือนเดิม frame rate นะครับนิ่งอยู่ที่ประมาณ 60 61 เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างภาพที่เขา render ออกมาสวยมากเราไปกันต่อกันที่เกม PUBG Mobile นะครับเกม PUBG Mobile เนี่ย2ตัวนี้เนี่ยปรับได้เหมือนกันอีกนะครับกราฟิกเนี่ยได้ HDR HD frame rate ได้สูงสุดทั้ง 2 เครื่องเลยว้าว iPhone SE 2020 ไม่อัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอเป็นยังไงบ้างไม่อัดหน้าจอนะครับ touch ดีจังหวะหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยทำได้ดี smooth มากไม่รู้สึกว่าตะหงุดตะหงิดในสายตาไม่หน่วงตามนิ้วจอเล็กนะจอมันเล็กแล้วมันมองศัตรูยากมากๆอีกอย่างหนึ่งคือคุณระวัง touch หลุดด้วยนะตรงที่มันเป็นขอบตรงนี้คนที่เล่นหน้าจอเต็มๆมาแล้วมาเล่นหน้าจออย่างเงี้ยจังหวะเดินเนี่ยมันจะชอบ touch หลุดไปแน่นอนแล้วว่าคุณยืนนิ่งเลยนะแล้วก็ feeling การ touch ก็ดีเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าหน้าจอที่มันเป็นหน้าจอเปลือยๆของมันเนี่ยสากๆไปหน่อยแค่นั้นเอง Samsung Galaxy S10 Lite ล่ะเป็นยังไงบ้าง Samsung Galaxy S10 Lite นะครับขนาดหน้าจอใหญ่กว่าอันนี้เห็นได้ชัดเลยแน่นอนแล้วว่ามันมองเห็นรายละเอียดต่างๆในเกมได้มากกว่านะครับ feeling การ touch ดีถ้าตามนิ้วหันซ้ายหันขวา smooth ไม่รู้สึกหงุดหงิดด้วยแล้วก็แบตลดในระดับหนึ่งเลยนะตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงสำหรับเกมนี้ไม่มีหูฟัง 3.5 มิลมาให้ทั้ง 2 ตัวไม่ได้ให้มาให้นะตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากๆอันนี้ขอชมในเรื่องเสียงนะอัดหน้าจอเราเป็นยังไงบ้างมากันที่ในตัวของ iPhone SE 2020 กันก่อนเลยตอนนี้เนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับความที่หน้าจอของมันเล็กเนี่ยมือของเราเวลาเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหันซ้ายหันขวาเนี่ยมือเราบังหน้าจอมิดเลยมันเลยทำให้รู้สึกว่าถ้ามันให้ขนาดหน้าจอมาใหญ่กว่านี้นะโอ้โหมันคงจะ perfect แน่ๆเลยหันซ้ายหันขวาเนี่ยดีอยู่เหมือนเดิมภาพที่ render ออกมาสวยมากนะตัวนี้เนี่ยภาพอย่างสวยเลยมากันที่ Samsung Galaxy S10 Lite บ้างเป็นยังไงบ้างตัวนี้เนี่ยอัดหน้าจอแล้วก็ยังลื่นอยู่นะครับวิดีโอที่ render ออกมาสวยสวยสีสันสดใสการตอบสนองเหมือนเดิม touch ดีเหมือนเดิมไม่รู้สึกว่ามันสากๆไม่รู้สึกว่ามันหงุดหงิดตรงไหนเลยเวลา touch แต่อุณหภูมิของเขาเนี่ยอัดหน้าจอเข้าไปอีกโอ้ยขึ้นมาแบบพุ่งปื๊ดเลยอ่ะมากันที่เกมสุดท้ายนะครับเกมสุดท้าย Call of Duty ทั้ง 2 ตัวยังปรับได้เหมือนกันอีกนะครับแน่นอนแล้วว่าทั้ง 3 เกม 2 ตัวนี้ปรับได้เหมือนกันเลยกราฟิกกับ frame rate เป็นยังไงบ้างครับ 2 ตัวนี้ปรับกราฟิกได้สูงมากนะครับตัวของ frame rate เนี่ยได้สูงสุดไม่อัดหน้าจอ iPhone SE 2020 เป็นยังไงบ้าง จอเล็กมองศัตรูยาก touch ตามนิ้วนะครับ touch ดี touch ลื่นสีสวย ระวัง touch หลุดจอด้วยนะครับ เหมือนที่ผมบอกเลยเมื่อกี้ เสียงดีๆ แล้วก็ลื่นๆ ไม่กระตุกจังหวะที่ Quick Zoom เข้าไป ยิงเข้าไปไม่กระตุกแน่นอน แล้ว S10 Lite เราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลย ขนาดหน้าจอที่มันแตกต่างกันจอใหญ่มองง่ายร้อนไวเล่นลื่นไม่กระตุกนะครับ แต่ว่าจังหวะ Quick Zoom มันมีจังหวะกระตุกนิดนึงที่ผมเห็นอยู่จริงๆ แค่นิดเดียวเท่านั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเลย นิดเดียวสีสันสดใสด้วย อัดหน้าจอเราเป็นยังไงบ้างสำหรับ iPhone SE 2020 ยังลื่นอยู่นะครับวิดีโอที่ render ออกมาสวยสวย touch ยังดีเหมือนเดิมยังลื่นเหมือนเดิมแต่ว่าแน่นอนแล้วว่ามันร้อนกว่าเดิมและแบตเตอรี่มันลดเร็วกว่าเดิม S10 Lite เป็นยังไงบ้างตัวนี้เนี่ยภาพที่ render ออกมาสวย แล้วก็ touch ดีเหมือนเดิมนะครับสีสวยเหมือนเดิม ร้อนกว่าเดิมด้วยแบตลดเร็วกว่าเดิม อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะใน 3 เกมเนี่ยไม่ว่าคุณจะปรับสูงไปด้วยอ่านหน้าจอไปด้วยแน่นอนแล้วว่ามันเล่นได้ลื่นๆหมดเลย ในเรื่องของความลื่นคุณไม่ต้องเป็นกังวล เรามากันในส่วนของ feeling การ touch นะครับในส่วนของ feeling การ touch นะ iPhone SE เนี่ย touch ดี แต่ว่าจอเล็กกว่านะครับใช้พื้นที่หน้าจอเนี่ยได้ไม่เต็ม 100%ส่วนของ S10 Lite นะครับ touch ลื่นการตอบสนองของนิ้วดี ใช้หน้าจอได้เกือบ 100%เพียงแค่ว่ามีกล้องในจอแค่นั้นเอง การตอบสนองของจอล่ะเป็นยังไงบ้าง iPhone SE 2020 ตามนิ้วนะครับ แต่ว่าหน้าจอเปลือยๆของเขาเนี่ยสากๆไปหน่อย ในขณะที่ S10 Lite นะครับ touch ดี touch ลื่นตอบสนองดี ไม่รู้สึกหงุดหงิด ไม่รู้สึกว่ามันสาก ขนาดหน้าจอล่ะเป็นยังไงบ้าง iPhone SE 4.7 นิ้ว มีปุ่ม Home ด้วย แล้วก็มีบะข้างบนด้วย แน่นอนเราใช้พื้นที่หน้าจอได้น้อยลงไปอีก และ S10 Lite นะครับ ตัวนี้เนี่ย 6.7 นิ้ว แค่มีกล้องในจอนิดเดียว ใช้งานพื้นที่หน้าจอได้เกือบ 100%อุณหภูมิเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้อุณหภูมิผมคิดว่าพอๆกันทั้งคู่นะครับ ด้วยว่าความที่ทั้ง 2 เครื่องนี้บางเหมือนกัน มันก็เลยขึ้น พอๆกันให้เทียบว่าตัวไหนร้อนกว่าผมว่ามันพอๆกันเลยนะแบตเตอรี่ที่ลดอันนี้เห็นความแตกต่างและ iPhone SE นะครับในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ 34% ซึ่ง S10 Lite นะครับใน 1 ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ 20% อ่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมแบตมันลดเยอะจัง มาดูกันที่ขนาดของแบตเตอรี่กันตัวนี้ให้มา 1,821 มิลลิแอมนะครับ ต่างจาก S10 Lite เนี่ยเป็น 4,500 มิลลิแอมเล่นไปนานๆ รู้สึกยังไง ทุกคนอาจจะสงสัยเหมือนกัน iPhone SE เล่นไปนานๆเนี่ยอุณหภูมิขึ้นทำให้เฟรม drop บ้าง แต่ว่ายังเล่นได้อยู่นะ ปกติสำหรับ iPhone ยิ่งมันร้อนง่ายเฟรมมันจะยิ่ง drop ง่าย ส่วน S10 Lite เนี่ยอุณหภูมิขึ้นสูงนะครับ บางครั้งอาจจะมีค้างหรือว่ากระตุกบ้าง แต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นในห้องที่มีอุณหภูมิ 25 องศาหรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยยังไงก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้ว การอัดหน้าจอเป็นยังไงบ้างนะครับ การอัดหน้าจอขอบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นแอปอัดของแต่ละเครื่องเลย ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรอัดแยกนะ การอัดหน้าจอเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ขอชมเลยว่ามันสวยทั้งคู่คือเรามองด้วยตาเปล่าเราแยกกันไม่ออกแน่นอนนะครับของ iPhone เนี่ยสีมันจะสวยกว่าแค่บางจุดบางมุมในเกม ROV นะครับแต่ว่าในเกม PUBG เนี่ยผมยกใจไปให้กับ S10 Lite มากกว่า render วิดีโอออกมาได้ดีทั้งคู่นะ อันนี้หายห่วงได้เลยสำหรับคนที่จะเอาไป cast เกม หรือว่าคนที่จะเอาไป stream เกมอะไรต่างๆเนี่ยคุณเอาไปใช้ได้เลย วิดีโอที่ออกมาเนี่ยทำให้คนที่ดูคุณอ่ะจะไม่หงุดหงิดด้วยนะ fast charge ละต่างกันขนาดไหนครับ iPhone ให้มา 18 วัตต์ S10 Lite ให้มา 45 วัตต์ คิดดูแล้วกันว่ามันต่างกันขนาดไหนนะ แล้วปีที่มันออกล่ะครับพี่สำหรับ iPhone SE นะครับเพิ่งออกมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง ตัวของ S10 Lite เนี่ยออกมาประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะของปีนี้เหมือนกันทั้งคู่ ราคานะปัจจุบันนะครับ iPhone SE 14,900 บาท ราคาเปิดตัวที่เป็น RAM 3 ROM 64 นะ ตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาที่ 18,900 ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีลดราคาบ้างเหลือประมาณสัก 15,000 16,000 17,000 ประมาณนี้นะผมไม่ชัวร์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยราคาต่างกันประมาณ 4,000 บาท ซึ่งก็ดูกันเอาเองครับว่าตัวไหนคุ้มค่ากับการใช้งานคุณบางคนอาจจะชอบหน้าจอเล็กพกพาง่ายสะดวกบางคนอาจจะชอบในความเป็นแบรนด์ Samsung หน้าจอใหญ่สีสันสดใส ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับใครให้ซื้อแต่เพียงแค่ว่ามาทำสรุปให้ดูกันว่า ถ้าเกิดเอามาเล่นเกมแค่เล่นเกมอย่างเดียวเท่านั้น 2 ตัวนี้มันเหมือนกันแตกต่างยังไงสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมเอามาให้อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ขอโทษหรอกเพราะผมคือแบงค์ Game Jaa แบบบีแบดบอยบ้าบ้าบอบอแบลใส่ใส่แบบบกไงล่ะ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ